กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องสาววไลไกลถิ่นพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ <laughs> ไฮ่อยู่นา อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง ก่อนที่รับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องลงไฮ่ลงนา ลงผาย ลงผายพี่น้อง โอ้ มืดเนาะพี่น้อง ลงผาย ลงผายหาตึกแห แดด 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 บาดแดดกะแดดจนสิบ่มีหม่องอยู่พี่น้องเอ้ย ลงผาย พอเจอตึกแห ตึกแหผายตัวเองพี่น้อง บ่ตึกแหผายรวมดอก ผายเจ้าของเอง ผู้ มันกำลังตึกแห บ่ฮู้ว่าสิได้ปลาหรือบ่ พริกเฒ่าพ่อ โอ้ พวกใหญ่ พริกเฒ่าพ่อผู้ หากก หาต้น เป็นหมาก เริ่มเป็นหมากนี่ นี่ก็เป็นดอก เป็นกระจอ ตัวนี้เป็นหมากเลย เป็นหมากเลยเด้พี่น้อง โอ้ พอเจอเอง ตึกแหอยู่ เพิ่นว่าบ่มีปลาพี่น้องเอ้ย ได้สิได้กินปลา บ่มีฮอดปลาแล่นว่าซะ ตาย ปลาอันปล่อยบักหลายๆ หนึ่งได้ คือว่าบ่มีปลา <laughs> ปลาปล่อยบักหลายๆ นี่ หากบ่มีปลา แปลกบ่พี่น้อง ปลาไปไสเบิด จักไปไสเบิดปลากะเด้ หาอยู่หากินเช่นเดิมเช่นเก่า ปกติเห็นปลาแล่นบ่ อ้าว ปลาเบิดแล้วพอเจอปะ
เจ้าว่ามันบ่หนาวอยู่ลงเนาะ
ได้ปลาตัวหนึ่งพี่น้อง ตึกแต่โดนหากระไดตัวหนึ่ง ปลาจีน ตัวบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นเห็นปิง หากหลายนาทีหลายชั่วโมงผ่านไปยังได้ปลาตัวเดียวพี่น้อง มาใส่อีกผาย ผายเทิง ปลาบ่มีว่าซะ พอเจอปลาบ่มี ปลาเบิดเลย บ่ฮู้สิได้มอมแลงหรือบ่ได้มื้อนี้ ยังบ่ฮู้เลย โกนมาเพราะว่าปลาดุกสองสามโตพี่น้องเอ้ย ผู้ <laughs> ไหลปลาดุก เบิดแล้ว ยังอยู่ปะจ๊ะ เมื่อกี้หอย คือเสียงขลบขลบขลบ
กะปู
กะปูบ่
ปูก็ถอกออก
แต่ปลาดุกสามโตเลยดิ ปลาจีนสองโตพี่น้องเอ้ย <laughs> เกือบบ่ได้ อันนั้นก็จักว่าไปกวมบนโกน
ขึ้นมาทางแหโดดบ่
เพิ่นอ่านเอาปลาดุก เห็นบ่ คือเสียงหยังกลุกกลุก ขี้หอยบ่ บ่มี ตัวนี้ก็บ่มี มีแต่มาขี้หอย โกนมีสองสามอันนี้
นี่นะคงสิบ่ได้แล้วแหละ
ได้เท่านี้ก็พอ มื้อแลง มื้อแลงเด้ อันก็ได้ปลานวลจันทร์ตัวหนึ่ง
ปิ้งมันแท้ นวลจันทร์ตะเพียน ป้าต้องเอาปิ้ง มันดี
เนาะ ได้อีกเด้ตัวหนึ่งพี่น้อง เซ็ต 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 น่ะ มันหอมเนาะ นั่น นั่น ติดเลยเฮ้ย นั่น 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 พูด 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 เห็นแต่ขี้พูด ในมองนะ ติดมองพี่น้อง โอ้ เพิ่นได้ปลามาพี่น้อง จับมา จับมา พอดีค่ะ มองตัวใหญ่บ่ เดี๋ยว เดี๋ยว วุบ ผูก คือสิพอแล้วแหละ โอ้ เพิ่นยังตึกอยู่ เจ้ายังสิตึกอีกบ่ ตึกรอดซะนะ ป้าเราบ่กินเขียด ต้มปลาไว้เลยก็สิเฮ็ดน้ำไว้
มีปีเนาะ เฮ็ดหยัง สวนมีเกิดโคนเนี่ย
มีแต่ปลูกใหม่ ปาด ลาวว่าลงน้ำก็เย็นเด้อลาวว่า
ไป
เด้พอทำเย็นเนาะ
เด่นนะนะ
น้าสาวเพิ่นมานั่งค่ะ นั่งเล่น ก็ได้หลายตัวเติบเลยพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นมื้อแลง
นี่
ว่าสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นว่าซะ
ตายหรือเปล่า คือไปเอามันจิกรถเอง
ได้หลายตัวเติบ เป็นได้ปลาพี่น้อง ยังมึงดู โอ้ เดี๋ยวคุณ โตบ่ใหญ่ โตบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ยคุณ ตัวปิงจับเพิ่นพี่น้องเอ้ย ปิงจับแข่ง กำลังจับด้วยหั่นน่ะ ใช่ ยังถือปิงจะตาย
อืม
ปิงหลายหลายพี่น้องปิงนะ ปิงตัวน้อยๆ บ่ได้ตายเด้อนั่นนั่นน่ะ
บ่ตาย
ยังเฮิงปิงสิตาย
บ่ตาย
ตายบ่เป็น เขาจะจากไปใส่หมูแดงนะปู้ ตาย ตายคาทีเลยใส่หมูแดงนะ เก็บมองพี่น้อง เอาเก็บเรียบร้อยแล้ว พอเลยพอกินนะพี่น้องเอ้ย พออยู่พอกินนะ กำลังเก็บ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้ค่ำลงแล้ว เก็บมองพี่น้อง มองกระซองดาง เอาของเจ้าของมากะขาดป้ากะบ่อยู่ อีอย่างป้ากะตัวน้อย ตัวบ่ใหญ่ ปิ้งหลายบ่ ปิ้งหลายหลายพอเจอ แล้วก็ไปยืมอันมองของน้าสาวหัวเรามานั่ง ก็เอามาใส่ ก็ได้ปลาสองตัว ปลาตัวน้อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอัน เขาจะว่าปลาป้อมมาซะเป็นหยังคือว่าปลาปลอม ป้อมปลาป้อมปลาบ่ใหญ่เขาจะว่า ปิ้งนำเพิ่น ปิงก็หลายๆ ปกติเขาเจ้าไปเอาปลาข้ามมาจากฝั่งไทย แล้วมันใหญ่ปลานะ
ปิง ปิง
ปิง
ปิงเสียด ปิง ปิง ปิง
เนี่ย ปิงหลายพี่น้อง ปิงตัวนี้น้อย ปิงเข็ม ปิงเสียนนะ หลายแท้เด้ หลายขนาดในปิงเนี่ย โอ้ จนนั้นสาวบัวไลนี่บ่กล้าลง เพราะว่าย้านปิง จนบ่กล้าลงเลย โอ้ หนาวบ่ อากาศคือว่าฮ้อน
อากาศกับน้ำมันยังเย็น
บ่ เพิ่นสิเอายอโกนลง นี่เพิ่นสิยอโกนลงพุ้นนะ ยังสิไปเก็บมองอยู่กกโพพู้นอยู่ ด่างนะ ตัวนั้นบ่ได้ปลาจักโตเลย เพราะว่าอันมองขาดพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ปลา หักใส่ไว้ซื่อ แต่เพิ่นสิไปเก็บไว้บัดนี้ เก็บกู้ มาเบิ่งปลาเฮาพี่น้อง ปลาเฮาก็บ่ได้ล้างพี่น้องหั้นนะ เฮาบ่ได้ล้างซ้ำ เพราะว่าพ่อเจยเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาแล้ว แก่ขึ้นมาแล้วถืกขี้ดินแล้วก็บ่ทันได้ล้าง เฮาก็ได้ปลาอันนี้แหละ ตัวใหญ่นี่แหละ ตัวใหญ่ยังดีถืกมองแน่ ตัวที่สองถืกมองแล้วก็จนสิรอด จนสิรอดจากมอง อันถืกแห จุ่มนี้นะถืกแห ก็ได้ปลาดุกสองสามโต เฮาก็สิได้เมือเฮ็ดกินพี่น้อง หากินยามแลง ยามเช้ากับยามบ่าย ยามแลง หาคุกคาบพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่หาก็บ่มีกิน เฮาก็บ่ได้ซื้อ ซื้อบ่ไหวพี่น้อง คลิปนี้สาวบัวไลก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง เบิดทุกผู้ทุกคน เงินทองไหลมาเทมาเนาะพี่น้อง <coughs> ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าได้มีเด้อพี่น้อง ไปก่อนเด้อพี่น้อง สบายดี